มีบ่แต่ว่ามีหอยที่ที่ได้บ่เจ้า
โอ้ย
อู้ได้อยู่ค่ะตัวบักใหญ่ว้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหมู่เจ้าขามาพ้อกันตอนเช้าๆอีกแล้วค่ะ
ขยะกบปลา
มายามกบป่า
กำลังตกหลุมนี้ด้วยเนี่ยหลุมด้วยบ่ง
ฮะ เห็นเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าขอก่อนเด้อหารุ่นพร้อมกันได้ไหมเว้ย
โอ้หลังแรกหมดขึ้น
ลบ ฮะ
หมดขึ้น
บ่ได้ซ้ำบ่จักนี่
หมดขึ้น
มดขึ้นเนาะมดดำหลายโพดบ่เนาะ
อืมไม่ได้ครับหลังแรกฟาดแล้ว
โอ้ยหลังแหลกแห้วค่ะหมู่เจ้าค่ะเป็นตาหน่ายค่ะหลังแหลกแหกแห้ว <laughs> เออ
หลังแรกแหกมัน ได้ได้ไปสามหลังครับเมื่อวานเอามาหาอยู่ดอกแต่ว่า เพิ่นไอ้
เพิ่นโทรนำ
เพิ่นโทรนำมาเอาซุ่มอยู่หน้าบ้านน่ะนะ
อ่าก็เลยฟ้าวเลยได้เมื่อซ้ำ
เอามาหาหลังได้ใช้สามหลัง
อันนี้มันเป็นแบบว่าน้ำค่ำนะคะหมู่เจ้าค่ะ
นี่ก็
ก็คิดว่ามันน่าจะมีอยู่นะคันหมู่บ่ใส่บ่ใส่แล้วนะ
แม่นท่านไปเส้นหนทางอะมันมีหลายอยู่
อ่า
แต่ว่ามันมาสิบ่ค่อยยั่งอะนะ
อ่า
มันสิเสียฮอดซุ่มอะนะ
บอกไงว่ามันบ่ค่อยได้ยามคันเราไปใส่อยู่นำแบบข้างทางนั่น
อืม
โอกาสได้ก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ยาม ก็เลยเลือกมาใส่นำจั่งซี้ล่ะเพื่อได้ยาม ไปหมุนเข้าไปเฮาหมุนนำกันนี่ละโลด
อันนี้รอยมีรอยขวดอยู่เด้
เดี๋ยวเด้อพอ ฮะ
มีรอยขวดอยู่เด้
จะไปทางพุ่นจะไปทางพุ่นโอ้โอ้โอ้
แต่ละตัวเฮียน
ฮะ
แต่ละตัวกบ
มีบ่มีบ่แต่ว่ามีหอยที่ที่ได้บ่เจ้า
โอ้ย
อู้ได้อยู่ค่ะตัวบักใหญ่ว้ายได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับเขาตัวหนึงอยู่
นึกว่าเขาเอาไปเบิดแล้วเว้ย
อืม
นึกว่าจะแห้วแล้วเด้เพราะว่ามันใจเสียแต่หลังแรกแล้วนะเรื่องของเรื่องเอามาเบิ่งแหน่เด้อขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่พี่ค่ะหมูเจ้าค่ะตัวบักใหญ่หนึ่งพี่แล้ว
สามหลัง
เออไปอันบ้านหมู่เจ้านั่นคันเป็นกบอันดักแบบนี้นี่ราคาจังไดเนาะค่ะหมู่เจ้าค่ะบ้านสาวกี้บ่าวแม็กนี่ได้ยินแบบมา
ร้อยแปด
ฮะ
ร้อยแปด
ร้อยแปดเนาะได้ยินมาว่าร้อยแปดนี่แหละค่ะหมู่เจ้าค่ะบ้านหมู่เจ้าโลละจังไดคันเป็นกบจังสีเด้ว่ามันกบเลี้ยงเด้
โอ้ยมีห้อยขวดอยู่
ฮะ
มีห้อยขวดอยู่เออ
มีห้อยขวดอยู่บ่ คันมีห้อยขวดก็แสดงว่ามีสิทธิ์ลุ้นโลดนะเนาะ
แม่น
เออเดี๋ยวขอขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่
มีห้อยขวดอยู่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวกี้บ่าวแม็กแนเด้อจ้าหมู่เจ้าค่ะเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปต่อไปจ้า
จวด
โอ้โอ้โอ้มีอยู่ค่ะหมู่เจ้าค่ะมีสิทธิ์ลุ้นแล้วมีสิทธิ์ลุ้นแล้วลังนี่
อ้าวใช่ล่ะ
ฮะ
เฮ้ยนี่หยัง
คือมีดแท้
ฮะ
โอ้ยได้บ่น้อได้บ่น้อ
เฮ้ยนี่หยัง
ฮะ
โอ้ดีดี
ปาดนั่นเด้
<laughs> มันเกิดมาก่ออยู่เครื่อง
อู้ มันคือมาก้อยอยู่ข้างๆได้อยู่โอ้ยขอตกใจเบิดนึกว่าห้อยขวดซื่อๆบ่เข้าอะนะเรื่องของเรื่อง
เออ
เนาะ
มันขึ้นมาอยู่เครื่อง
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่หลังอันสาธิตนี่ก็แสดงว่าได้อยู่นึกว่าหลังสาธิตให้เบิ่งแล้วสิว่าได้อะนะ
อืม
เกือบอายแล้ว
นี่ครับ
หมู่เจ้าคะ
งามเติบอยู่
คันเฮาได้ใส่ครบห้าหลังนี่ก็สิมีสิทธิ์ลุ้นกว่านี้เด้นี่เนาะบ่าวแม็กเนาะ
แมนมันเป็นกบปลาแนวนี้คันใส่อยู่ข้างทางมันก็มีโอกาสได้หลายอยู่
เออ อ่ะ
ได้ สรุปผลได้สองตัวครับ
อ่ะ
สามหลังมื่อนี้ สองตัวกะมีตัวงามอยู่พ่อปนอยู่ดอกค่อยว่า
ข้อยก็อยาก เออ เออข้อยก็อยากเปิดให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่เด้แต่ว่า <laughs> ย้านมันเต้นนะมันเต้นแรงมันหาวเนาะ
มันมันเด่นแห้ง มันโป่งแห้ง อืม
อืม